สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่อง Everything is delightful เดี๋ยวนี้จะพามาทำเมนูผัดกะเพราปลาหมึกเจ เราจะใช้เห็ดออรินจิหรือว่าเห็ดนางรมหลวงนั่นเองผม เราก็จะใช้แบบดอกประมาณเล็กๆแบบนี้นะครับผมไปลวกน้ำใส่เกลือก่อน ก่อนที่เราจะลวกก็คือใส่เกลือด้วยลวกน้ำแล้วก็ไปไปล้างน้ำเย็นเสร็จแล้วพอมันเย็นปั๊บเราก็จะมาสไลด์ตามคลิปเลยผม สไลด์ให้บางๆบางๆนะครับผมอ่าเป็นแบบวงกลมวงกลมเสร็จแล้วเราก็จะมากรีดแบบเฉียงๆนะครับผมประมาณนี้ อ่าเครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอยเจรสดีเจซีอิ๊วดำหวานน้ำตาล นะครับผมแล้วก็เกลือนั่นเอง ครับผมอ่านี่แล้วก็จะสไลด์ สไลด์อ่าแบบหั่น แนวตรงแนวขวางนะครับผมประมาณนี้หั่นตรงๆไปก่อนแล้วก็หั่นสลับกันไปเหมือนกับกากบาทนะครับผมประมาณนี้อ่าให้ได้เป็นแบบนี้นะครับผมเสร็จแล้วก็จะผ่าครึ่งเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับผมแล้วไปผัดเราจะไปผัดใส่พริกหยวกก็ได้พริกแดงสีฟ้าสีเอ่อขออภัยเป็นพริกสีแดงสีส้มอ่าก็ได้สีเขียวนะครับผมประมาณนี้อ่านั่นเองจะใส่พริกหยวก นะครับผมอันนี้ผมจะใช้เป็นแกน อ่าแกนผักกวางตุ้ง หรือใช้เป็นแกนผักกาดก็ได้ผมทำไมถึงใส่เป็นแกนเพราะว่าเราต้องการให้เหมือนเป็นหัวหอมนั่นเองนะผมถ้าผู้ที่ทานเจก็คือกินไม่ได้เนาะประมาณนั้นตั้งกระทะลงไปนำแครอทลงไปนะครับผมหั่นเป็นเส้นแล้วก็ปลาสบะหรือปลาเค็มเจลงไปผัด นะครับผมแล้วก็ ที่สำคัญแนะนำว่าก่อนที่เราจะใส่ถ้าเป็นใส่พริกหยวกนะพริกสีฟ้าเออขออภัยพริกพริกสีส้ม พริกสีส้มสีแดงสีเขียวให้ผัดให้มันสลบก่อนแล้วค่อยใส่เห็ดทีหลังนะครับผมประมาณนั้นเพราะว่ามันจะได้เข้าเนื้อแล้วเราก็ค่อยเอาผัด เอาเห็ดอะลงไปผัด นะครับผมประมาณนี้ผัดผัดแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยเจรสดีเจซีอิ๊วดำหวานผมซอสปรุงรสแม็กกี้หรือฝาเขียวนั่นเองนะครับผมประมาณนี้อ่านะครับผมแล้วก็ ผัดกะเพราผมเนี่ยผมจะทำออกสไตล์แบบเอารสชาตินัวๆแล้วก็คือเค็ม มีความเผ็ดมีความเค็มมีความเผ็ด อ่านะครับผมมีความเผ็ดแล้วก็มีความหวานนิดๆนะครับผมประมาณนี้อ่านะครับผมน้ำขลุกขลิกหน่อยๆนะครับผมเสร็จแล้วเราก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไร ใส่ใบกะเพราชิมพอรสชาติโอเคแล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไป ก็จะเรียกเป็น เขาเรียกว่าผัดกะเพราปลาหมึกเจนั่นเองใช้ จริงๆอ่าปลาหมึกเจแบบ อีกแบบหนึ่งก็มีนะผมที่มันไม่ได้ใช้เห็ดนะก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นปลาหมึกทำจากผงบุบนั่นเองนะครับผมประมาณนี้โอเคนะครับผมอ่าจริงๆอ่ะอันนี้ก็คือใส่ก้านผักกวางตุ้งลงไปหรือจะใช้เป็น ก้านผักกาดขาวก็ได้นะผมให้มันให้มันออกแบบเหมือนแบบมีหัวหอมประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ อันนี้ก็ทำเป็นเมนูที่ทำให้กับอาจารย์ถ่ายทอดเบิกทางก็คือให้เจ้าอาวาสท่านได้ทานให้ฉันนั่นเองนะผมแล้วเราก็ใส่ใบกะเพราลงไปรสชาติโอเคใส่ใบกะเพราลงไป พร้อมจัดเสิร์ฟประมาณนี้ก็เป็นผัดกะเพราปลาหมึกเจนั่นเองนะครับผมก็สีสันน่าทานไหมครับเอาบุญกุศลมาฝากครับ